สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับเซลกิ่ง ISUZU ธัญบุรีคลอง10ค่ะวันนี้นะคะกิ่งอยู่กับรถคันนี้เลยค่ะ เป็น Spacecab S นะคะ แต่ว่าเป็นเครื่อง 3,000 ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพาชมกันค่ะว่าคันนี้เขาแต่งอะไรกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตรงกระจังหน้านะคะคันนี้นะคะเขาจะมีการแปลงไฟหน้าเป็นตัว L นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นรุ่นตัว L เลยค่ะ จะเป็นตัวท็อปเลยนะคะ ไฟหน้าไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงไฟ daylight นะคะ แล้วก็เพิ่มไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับรุ่นตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วค่ะ ถ้าเป็นตัว S เดิมๆอะค่ะเขาจะเป็นไฟแบบไฟธรรมดานะคะ แล้วก็ไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้ แต่ว่ามีการแปลงไฟหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากระโปรงมีการเปลี่ยนเป็นลายคาร์บอนนะคะ ฝาเดิมลูกค้าก็นำกลับไปนะคะ ไม่ได้ตี turn ใดๆนะคะ ก็สามารถนำไปเปลี่ยนได้ล้อแม็กเป็น TC 005นะคะ โหลด 2 หลัง 3 นั่นเองค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สามารถเลือกลายเลือกล้อได้ค่ะ จะเป็นเครื่อง 3,000 นะคะนี่ถ้าเป็นตัว S นะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มตรงนี้เลยนะคะ เบ้ามือจับก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ จะเป็นสายซิ่งนะคะ ไม่ได้เอากระบะ liner เนาะ ลูกค้าก็จะรับส่วนลดแทนนะคะ ไฟหลังนะคะ เดิมทีอะค่ะ ของเขาจะเป็นแบบไฟธรรมดา แต่ว่าลูกค้ามีการแปลงไฟหลังนะคะ เป็นงานแท้จากศูนย์นะคะถอดนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไฟหลังแบบตัว L รุ่นตัว L เลยค่ะ เป็นแบบตัวท็อปเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมคร่าวๆนะคะสำหรับด้านในเนาะเพราะว่าหญิงก็เคยทำรีวิวไว้หลายคลิปแล้วแหละสำหรับรุ่นตัว S นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเครื่อง 3,000 นะคะกุญแจเดิมๆจากโรงงานเขาจะให้มาเป็นแบบนี้เลยค่ะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะคะ ที่รองรับระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายค่ะ มาพร้อมกับมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยค่ะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง หรือว่ารับโทรศัพท์ได้นั่นเองค่ะแอร์สามารถปรับมือหมุนได้เลยนะคะเนี่ยค่ะพัดลมแอร์หรือว่าจะเป็นน้ำยาแอร์สามารถปรับได้เลยนะคะ นี่ บลูทูธนะคะ เป็นไดซีเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถชาร์จแบตได้นะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ 6 speed นะคะ เวลาที่ถอยหลังเนาะให้เรายกวงแหวนขึ้นนะคะ แล้วดันไปที่เกียร์ R มันจะมีภาพสะท้อนหน้าจอนะคะ เกียร์ถอยหลัง เบาะจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยค่ะ ในเกรด S ของเขานะคะ เบาะค่ะ ก็จะเปิดได้แบบนี้เลยค่ะ นะคะนี่แผงประตูนะคะ ก็จะเป็นการปรับแบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรุ่นรถคันนี้หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆสายแต่งหลายๆคนเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถทักมาปรึกษาแคมเปญโปรโมชั่นกับกิ่งก่อนได้เลยค่ะ
ก่อนได้เลยค่ะ
085-939-3746 ค่ะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจเนาะก็ทักมาคุยกันก่อนได้เลย ว่าอยากได้แบบไหนแต่งแบบไหนจะตรงแบบไหน ก็คุยกันได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป บ๊ายบายค่ะ